จ๊ะโอ๋ งามพริ้งเคลื่อนไหวแล้ว ตั้งโต๊ะแถลงพร้อมตอบทุกประเด็นหลังถูกโยงเมียน้อย ต้องบอกเลยว่ายังคงเป็นประเด็นเด็ดประเด็นร้อนที่หลายๆคนยังให้ความสนใจกันเป็นจำนวนมาก สำหรับกรณีนักร้องดังหนุ่มกะลาออกมายอมรับว่าได้แยกทางกับภรรยาจูนเพ็ญชุลี หลังครองรักกันมากว่า ยี่สิบเจ็ด ปี และถูกแฉว่ามีเมียน้อย เพราะมีคนเปิดวาร์ปว่าสาวคนสนิทของหนุ่มกะลานั้นเป็นแฟนคลับและเจ้าของแบรนด์สินค้าตัวหนึ่ง อีกทั้งกำลังจะถูกฝั่งเมียหลวงฟ้องเรียกค่าเสียหายเป็นเงินกว่า สิบ ล้านบาท ซึ่งสาวคนที่ถูกโยงถึงคือ ซี อี โอ จ๊ะโอ๋ งามพริ้ง ล่าสุดจ๊ะโอ๋ งามพริ้ง ซี อี โอ เจ้าของแบรนด์ดัง เคลื่อนไหวแล้วผ่านทาง เฟซบุ๊ก โดยโพสต์ภาพตัวเองและมีไมโครโฟนของหลายสำนักข่าวตั้งอยู่บนโต๊ะ พร้อมข้อความว่าตอบทุกประเด็น เปิดใจที่นี่ที่แรก แฮชแท็ก ซี อี โอ งามพริ้ง แฮชแท็ก จ๊ะโอ๋ งามพริ้ง ขอขอบคุณแหล่งที่มาจากสยามนิวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าวกอสซิปดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ